สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องรองเท้านะคะ Asics นะคะ Kayano สิบสี่ นะคะ ก็เราสั่งจากเว็บไซต์ของ Asics Thailand นะคะ ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นรองเท้าแบบว่า Asics คู่ที่สองของเรานะคะ แต่ว่าเป็นราคาที่ อืม กัดฟันนะคะ สำหรับเรานะ สำหรับเรานะ เออ เป็นรองเท้าที่เรากัดฟัน สาเหตุที่ซื้อ เพราะว่าเห็นมันเป็นกระแสนะ อ่า อันนี้ก็บองบอกตรงๆเลยว่า ซื้อตามคนอื่นนะคะ ไม่ได้แบบว่า แบบ เฮ้ย สวยหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็ด้วยความที่อยากลองนะคะ ก็ลองซื้อดูนะคะ เพราะว่าเห็นตอนนี้เป็น เป็นแบบฮิตมากเลย มีแต่คนแบบใส่กันนะคะ ตัว Kayano สิบสี่ นะคะ ที่ ที่เขาเล่นรองเท้ากันอะเนาะ เออ ก็เลยลองซื้อมาใส่ดูนะคะ อ่า อันนี้สั่งมาจากเว็บไซต์นะคะ สั่งไปน่าจะเมื่อวานนี้นะคะ ประมาณวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เดือน สิบสอง เอ้ย ไม่ใช่สิ วันที่ สิบเอ็ด มกรานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ส่งมาในภายในวันที่ สิบสาม ได้เลยนะคะ หนึ่งวันทำการก็คือเสร็จเลยนะคะ ถึงบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จ ก็เราได้มาในราคา ห้าพันสองร้อย บาทนะคะ ไม่ ไม่ได้มีการลดอะไรเลย เพราะว่าไม่ร่วมอยู่ในโปรโมชั่นนะคะ แต่ว่าถ้าเข้าไปดูเว็บไซต์เนี่ย ก็คือจะเห็นว่ามีตัวที่มีโปรโมชั่นอยู่ก็มีนะคะ ใส่โค้ดแบบผู้ซื้อใหม่ก็จะมีลดไปอยู่นะคะ อ่า เขาก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะทุกคนนี่ ก็มีบับเบิ้ลอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ก็ทาง Asics ก็เราว่าเขาก็มีความตั้งใจดีนะ แพ็คมาแบบดีแล้วก็ส่งเร็วด้วยนะคะ ไม่ต้องตาม อันนี้ก็เป็นสินค้าที่เพิ่งจะลงเว็บไซต์ด้วยนะคะ Kayano สิบสี่ นี่มีหลายอันนะคะ แต่อันนี้เราซื้อเป็นแบบตัวธรรมดานะคะ เป็นตัว เอ่อ นี่เลย สีเกรย์นะคะ จริงๆมันมีที่เป็นแบบของผู้ชาย แต่ว่าเป็นสีดำนะคะ แต่เราเห็นอันเนี้ยเป็นสีเทานะคะ เราก็เลยซื้อ แต่ว่ามันไปอยู่ของฝั่งผู้หญิงนะคะ ก็คิดว่าน่าจะใส่ได้นะ เพราะว่าเป็น ยี่สิบห้า เซนนะคะ ยู เอส แปด ถูกต้องนะคะ ก็อันนี้นี่เพิ่งวางจำหน่ายเมื่อแบบไม่กี่วันนะคะ เราก็ได้เข้าไปดูแล้วก็ตัดสินใจซื้อนะคะ ก็ไม่เคยใส่ Asics ที่มันเป็นแบบเจลเลยนะคะ อันนั้นรุ่นที่เราเคยอัดคลิปไปอ่ะ มันเป็นรุ่นธรรมดานะคะ เป็นแบบไทเกอร์อะไรสักอย่างนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างกับราคาที่สำหรับเราเนาะโหดเหมือนกันนะ ห้าพันสองร้อย นะคะ ก็อาจจะใส่คู่นี้ไปยาวๆเลยนะคะ เราจะมาเปิดพร้อมๆกันนะทุกคน ตื่นเต้นมาก หนึ่ง สอง สาม ทาดามห่อมาอย่างดีนะคะ ก็กล่องเป็นแบบธรรมดาเลย ว้าว สีเงิน จริงๆก็แอบเหมือนกับตัว อ่า อะไรนะ ห้าสามศูนย์ ที่เรามีอยู่นะ เออ เหมือนเลยอะสีเดียวกันเลยอะ Silver อาร์ เอส นะคะ ที่เราเคยอัดไว้นะคะ ตรงนี้เห็นในในเน็ตนะคะ เราก็ไปดูรีวิวมาว่าแบบตรงนี้คือเขาเป็นเทคโนโลยีเจลนะคะ ก็เลยเขียนว่าเจล Kayano สิบสี่ นะคะ อันนี้สีเทา เหมือนเลยอะทุกคน ข้างล่างก็จะเป็นนี่เขาจะเขียนตรงนี้ด้วยนะว่าเจล ต้องลองดูว่าแบบใส่แล้วจะเป็นยังไงนะคะ แต่สีอะเหมือน ห้าสามศูนย์ เลยนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปหยิบมาก่อน มาค่ะมาแล้ว นี่ทุกคนที่เราเคยแกะกล่องไปจำได้ไหม อันนี้ก็คือ อ่า New Balance นะคะ ห้าสามศูนย์ แทบจะเหมือนกันเลยนะคะ แทบจะเหมือนกันเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ แต่ว่าเทคโนโลยีเขาอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ โอเค คือแต่ว่าทางอันเนี้ยมันจะเงินกว่า แต่อันเนี้ยมันจะแบบว่าหม่นกว่านิดนึง หรือว่าอันนี้เราใส่ไปแล้วไม่รู้ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาจะมีเหลือบๆนะคะ ของ ห้าสามศูนย์ ตรงนี้เขาจะตัดขอบเหลือบๆ แทบจะเหมือนกันเลยทุกคน นี่ข้างหลัง อืม ตรงพื้นข้างล่างสุดก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันเลยนะคะ แต่สีอันนี้สีเงินก็จะแบบแวบๆวับๆมากกว่าของ Asics นะคะ นี่ ถ้ามองแบบ ถ้ามองแบบนั่นก็จะแทบไม่ต่างกันเลยนะเนี่ย ทุกคนดู อันนี้เราใส่ไปแล้วนะ มันอาจจะดูหมองคล้ำกว่านะคะ แล้วเชือกก็สีเดียวกันด้วยนะทุกคน เชือกสีเทานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเงินเงิน เป็นเงินหมดเลยนะคะ ตรงนี้ อืม แต่ตรงนี้เป็นเจลนะคะ เขาเขียนว่าเป็นเจล อืม โอเค เรามาเช็คกันดูนะคะว่า เอ่อ ในข้างในจะตรงไซส์หรือเปล่านะคะ เออ จริงๆ ถ้ารุ่นเนี้ย ไอเจล Kayano สิบสี่ อันเนี้ย รุ่นนี้เลยนะคะ ที่เป็นเวอร์ชันเนี้ย จะมีสองสี สีดำเนาะ แบบ แบบที่เราพูดไปแล้วนะคะ ต้นคลิป อืม ดำแบบ แล้วก็คาดเป็นขาวนะคะ อันนั้นก็สวย จริงๆก็อยากได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเห็นคนเอามาลงในกลุ่มนะคะ ก็สวยมากเลยนะคะ อืม เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ แต่ว่าที่ตัดสินใจเนี่ย เพราะว่าเห็นมันเป็นสีเทา ก็เลยสั่งซื้อสีเทาอันนี้ <laughs> นะคะ แต่สรุปว่าสีเหมือนกันเป๊ะ เชือกรองเท้าก็เหมือนเป๊ะเลยนะคะ ก็เราก็ลองดูเนาะ ไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้ก็ยังสนใจ เพิ่มนะคะ เป็นตัว เอ็น วาย ซี แต่ว่าเดี๋ยวขอลอง อันนี้ก่อน ว่า ใส่แล้วเป็นยังไงนะคะ แต่ว่า เหมือนมาก <laughs> เหมือนจนตกใจ โอเค ข้างในเป็น ยี่สิบห้า เซนนะคะ ถูกต้องนะคะ ตืด นี่ทุกคน อ่า เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะเนี่ย อ๋อ แต่ว่าเขาไม่มีนี่แถมให้นะทุกคน เชือกนะคะ ขออนุญาตเอาออกก่อน คือเราได้มาในราคาป้ายเลยนะ ราคาเว็บเลยก็ คาดว่าน่าจะใส่ไปอีกยาวนาน <laughs> โอเค เพราะว่าได้ราคามาแรงนะคะสำหรับเราเนาะ อันนี้ก็ยี่สิบห้านะคะ ก็ สวยงามนะทุกคน อืม เหมือนอะ <laughs> ไม่ค่อยแตกต่างเลยนะ ถ้าแบบเดินข้างนอกอะเนาะ ดูทุกคน อาจจะรู้ว่าเนี่ย อันนี้เป็น Asics นะคะ ว่ามันเป็นขีดๆนะคะ ต้องลองใส่ดูว่านิ่มขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเทคโนโลยีเจลนี่คือดี ดีมากนะคะ ก็ สำหรับใครที่สนใจนะทุกคนก็รีบไปตามกันได้นะ ส่วน เออในหน้าช็อปนะคะ เราไปดูที่ เซ็นทรัลเวิลด์ ยังไม่เห็นสีนี้นะ โอเค ก็ตอนนี้ Asics ทุกคนสามารถไปแบบ ไปซื้อได้เลยอะ่ะ เพราะว่าเขามีรุ่นใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยนะคะ รุ่น สองหนึ่งหกศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยที่กำลังฮิตด้วยนะคะ แล้วก็มันจะมีตัวอะไรนะ Earthen Earthenware Pack อะที่ตอนนี้มันออกเป็นสองสี สีส้มกับสีขาวนะคะ ขาวๆเทาๆ อันนั้นก็สวยนะคะ ก็ลองไปดูได้ที่ช็อปนะคะ มีไซส์ มีสีนะคะ ก็สำหรับใครที่ เข้าวงการมาอยู่แล้วนะคะ Asics ก็มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็คิดยังไงบ้างกับ รุ่นนี้สีนี้ที่เราแบบได้มานะคะ สีเดิมๆของเราเลยนะคะ สีเทา ค่ะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแล้วกับ Asics